ล้านนะครับ200,000 กว่าล้านอาจารย์
นี่จากนโยบายที่พรรคเพื่อไทยใช้ในการหาเสียง
ใช้ในการหาเสียง
ครับ
200,000 กว่าล้านแล้วมันจะไหวหรือครับอาจารย์วันนี้ เอาเงินมาจากไหนผมอยากจะรู้เหลือเกินว่าเอาเงินมาจากไหนเอาเงินมาจากไหนดูกันนะครับ เฉพาะปีแรกปีเดียวเนี่ย ต้องใช้เงินไม่ต่ำกว่า
ครับ
500,000 ล้านบาท
ครับ
แล้วจะไปเอามาจากไหนแค่นี้ก็จบเหแล้ว นะครับอันเดียวก็จบเหแล้วและนโยบายที่ อีตากรแกทำกับ อีตาอภิสิทธิ์
ครับ
ต้องใช้หนี้อีกจมเลยเฉพาะดอกเบี้ยอย่างเดียว ก็เจอเข้าไปแสนกว่าล้านเพราะเราเป็นหนี้ 4.1 ล้านล้าน
ครับโครงการไทยเข้มแข็ง
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคิดดูว่าต้องใช้หนี้
ครับ
ที่อภิสิทธิ์ทำมาและมาตัวนี้ และขอโทษทีเขาตั้งนโยบายขาดดุลไว้3 ปี
ครับ
ล่อเข้าไป2 ปีแล้วปีนี้อีกปีเดียวแล้วจะเอาเงินที่ไหนมา นอกจากว่าจะกู้อย่างเดียวแล้วมันจะไหวหรือนี่เขาลงแล้วเขาบอกลิงอุ้มแตงนะครับเดินขึ้นต้นไม้ไม่ได้ก็ทำยังไงครับอาจารย์
ครับ
กู้อีก เหมือนรัฐบาลนี้
คือเอาเงิน GDP จากรายได้ซึ่งไม่ใช่ของเราเนี่ยไปเป็นเปอร์เซ็นต์ในการกู้เพิ่ม
ถูกต้องครับแล้วตอนนี้เมื่อเช้านี้อาจารย์ดูข่าวเห็นยังครับ
ครับ ครับ
เราอันดับ10แล้ว เต็มที่แล้ว กู้อีกก็มีหวัง บิดาเรามาแล้ว
ครับ ครับ
IMF มาแล้วอาจารย์ก็ตกเป็นเมืองขึ้นเขาโดยปริยายเพราะเขาเราเต็ม
ครับ
ceiling แล้วเต็มสเกลแล้วอันดับ 10ของโลกแล้ว
ครับ
แย่เลย
ครับ
นะครับแต่เราอย่ามาบอกว่าเอ้ยอเมริกามากกว่าเรานะ
ครับ
อย่างนี้ต้องเรียกว่าพูดหมาๆเพราะอเมริกาเนี่ยเขาสามารถจะพิมพ์ดอลลาร์ได้
ครับ
โดยไม่ต้องมีทอง back up เลยแต่เราไม่ได้เพราะอเมริกาเป็นประเทศใหญ่เหลือเกิน ใหญ่มาก
ครับ
และ ต้องถือว่า เขาสามารถจะพิมพ์ดอลลาร์เท่าไหร่ก็ได้ เมื่อตอนสร้างสนามบินอู่ตะเภา
ครับ
โอ้โหเขาลงทุนมหาศาลเลย ผมก็อยู่ด้วยตอนนั้นเพิ่งกำลังสำเร็จใหม่ๆ
ครับ
ก็ไปประกอบวีรกรรมไว้เยอะฮะ หลังจากนั้นเขาคืนสนามบินให้เรา
ครับ
ผมก็ไปถามว่าเฮ้ย เพื่อนไม่เสียดายเหรอเงินที่ลง ท่านรู้ไหมเขาตอบว่าไงเขาบอกให้เงินเขาเหรอผมว่าเอ้า ก็อยู่เอาเงินดอลลาร์มาเขาบอก is a paper
ครับ
ดัดเป็นพูดภาษาอังกฤษกระดาษ
กระดาษ <laughs> ครับ
but it's green paper
ครับ
cement yours manpower yours cement ก็เป็นของท่าน
ครับ
แรงงานก็เป็นของท่านทุกอย่างเป็นของท่าน is yours บอกเป็นของท่านไม่ใช่ของเรา
ครับ
แล้วเอาแต่กระดาษมาแต่เป็นกระดาษ green คือกระดาษเขียวเขาเรียกเงินเขาว่า
เงินเขียวครับ
green แค่นั้นเองนั่นดิครับ
ครับ
ท่านดูดิเขามองข้ามเราไปหลายช็อต แล้ววันนี้เราเต็มซีลิ่งลืมตาอ้าปากได้ยังไงครับ แล้วจะเอาเงินมาจากไหน
ครับ
ให้ทักษิณเอาเงินส่วนตัวมาไหมล่ะ ก็ยังทานไม่อยู่เลย ยังทานไม่อยู่เลย
ครับ
เฉพาะออกอันเดียวก็ขอโทษลมรับประทานแล้ว และถ้าไม่ทำตามนี้ก็เจอข่ายเลย สัญญาว่าจะให้แล้วไม่ให้
ครับ
คอร์รัปชันความหวังประชาชน
คือการหลอกลวงโฆษณาหลอกลวงครับใช่ครับ
หลอกลวงไปอีกแต่กกต.แกคงไม่ทำอะไรหรอกครับเพราะแกก็ไปตีกอล์ฟบ้างไปต่างประเทศบ้างทาปากแดงบ้างไม่รู้จะทาไปทำไม
ครับ
นะครับผมก็ยังงงๆอยู่ว่า ออกมาแล้วพี่น้องประชาชนเนี่ยจะให้ความหวังอยู่ตรงไหนอาจารย์ความหวังเราอยู่ตรงไหน
ครับที่จริงแล้วโดยหลักแล้วเนี่ย
ความหวัง
ปัญหาของประเทศชาติคือจะต้องคำนวณจากรายได้ที่เป็นรายได้จริงมากกว่ากู้เงินมาทำนโยบายใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับถูกต้องครับและ
ครับ
ดูความทุเรศของอิตากร
ครับ
กรนิกรสูงยาวเข่าดีนะครับเพราะมีหลายกร
ครับจาติกรรมอาทิตย์ครับ
จะ ออกมาเตือนรัฐบาลใหม่เลยหมายอยู่ต้องปฏิบัติตามวินัยการเงินต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนั้นแล้วถามว่าแล้วตอนมึงไม่เสือกทำวะ
ครับ นั่นน่ะสิครับ
มึงไม่เสือกทำอย่างนี้น่าจะเอาตีนสุนัขลูบหน้า
ครับ มีอภิสิทธิ์ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
อภิสิทธิ์ก็บอกว่ามาเตือนแนะนำทิศทางการคลังต้องประสานแล้วก็พยายามให้ธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ย เลี่ยงการใช้นโยบายทางการเงิน แล้วตอนที่ทำอยู่ครับ
แล้วตอนที่อยู่ทำไปเต็มที่
ครับ
ก็เขาก็บอกแล้วว่าท่านเนี่ยเป็นรัฐบาลพายเรือให้โจรนั่งนั่งเรือที่โจรพาย
ครับ
ทุจริตคอร์รัปชันเต็มไปหมดทุกโครงการ
ครับ
แล้ววันนี้ เสือกออกมาบอก
ครับ
พี่รัฐบาลใหม่เขาให้ทำ เราจะไปฮะ ชวนท่านรัฐมนตรีชัยวัฒน์แล้ว
ครับ
ไปหน้าบ้านอภิสิทธิ์แล้วไปหน้าบ้านอิตากร
ซึ่งไม่มีพรบความมั่นคงแล้วใช่ไหม
สบายเลยเขาหาว่าเราเป็นกุ้ยข้างถนนตอนนี้จับไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ ครับ
แล้วผมอยากจะดูที่ว่าตำรวจจะมาไหม
ครับ
จะมาจับผมไหมทหารจะมาจับผมไหมเพราะว่าท่านไม่ได้มีตำแหน่งแล้วแต่เราต้องตามเช็คบิน
ครับ
ที่เราเชื่อว่า ท่าน ละเว้นการปฏิบัติตามมาตรา 157 เพราะว่าทุจริตคอร์รัปชันมากมายท่านนั่งหัวโต๊ะท่านบอกท่านไม่รู้เรื่องท่านไปพูดกับเด็กแรกเกิดเถอะอย่ามาพูดกับคนอย่างเราเลย
ครับ ครับ ครับ
นะครับเราพอรู้ภาษาบ้างและเราก็กินข้าวเหมือนกัน เราไม่ได้กินแกลบนะ
ครับ
เราก็พอรู้นะครับถึงแม้เราจะไม่ได้ทานขนมปังเหมือนอย่างเขาเพราะเด็กๆเขาทานขนมปังเขาอยู่อังกฤษ
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับแต่เราก็พอรู้นะครับพอรู้ว่าเป็นยังไง
นี่ท่านประเมินว่ากรณีของรัฐบาลที่จะส่งไม้กรณีของรัฐบาลอภิสิทธิ์ที่บอกว่าจะเข้ามาเพื่อปลองดองเพื่อสร้างความมั่นคงทำให้ประเทศชาติเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกำจัดคอร์รัปชันเนี่ย ท่านประเมินแล้วถึงวันนี้ก่อนที่จะส่งไม้ไปให้กับรัฐบาลโคลนนิ่งเนี่ย รัฐบาลภายใต้การนำของพรรคประชาธิปัตย์คุณอภิสิทธิ์เนี่ยท่านประเมินยังไงครับ
ผมประเมินว่าวันนี้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ย ต้อง ร้องเพลงครับ
ครับ
เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้หมดแล้ว
ครับ ครับ
อาจารย์จะไปทำอะไร ตัว อภิสิทธิ์เอง ประกาศว่าลาออกจากหัวหน้าพรรคเพื่อรับผิดชอบเลือกตั้งแพ้
ครับ
เสือกรับสมัครเข้าไปใหม่
ครับ
เสือกนี่คำไทยไม่ได้หยาบนะอาจารย์นะ
ครับ
ปุ๊บนี่ก็แปลว่าเสือกแล้วนะครับ
ครับ
เอาคำไทยง่ายๆไปสมัครใหม่
ครับ
ไอ้อย่างนี้มันเกลียดตัวกินไข่เกลียดปลาไหลกินน้ำแกง ลาออกต้องอย่าไปสมัครสิ
ครับ
แล้วไปสมัครทำไมอู้ยหาเสียงใหญ่อุตลุดหมด เท่านั้นยังไม่พอ
ครับ
ชอบนะไอ้เรื่องคนที่ไม่โปร่งใสเนี่ยจะเอาอีตาอภิรักษ์
ครับ
ปปช.ชี้มูลแล้ว ยังไปสมัครสสเขต
แล้วหลังสุดก็จะส่งฟ้องศาลด้วยใช่ไหมครับ
แล้วลงปาร์ตี้ลิสต์ ส่งแล้ว
ครับ
วันที่20หรืออะไรเดือนหน้าเนี่ย
ครับ
ศาลจะ นัดไต่สวนแล้ว
ครับ
เอกสารเป็นแสนหน้า เห็นไหมครับ
ครับ
และอีตาอภิรักษ์แกออกมาพูดน่ารักมากเลย น่ารักมากฮะเป็นน้องนุ่งหน่อยไม่ได้จะเบิร์ดกะโหลกแกบอกว่าแสดงสปิริตแล้วลาออกจากผู้ว่าบอกพี่น้องประชาชนเลยนะครับอย่าไปฟังมัน
ครับ ครับ ครับ
เพราะกฎหมายก็บอกว่าถ้าปปช.ชี้มูล
ครับ
คุณจะต้อง ออกจากตำแหน่งในทันทีโธ่
ครับ
ไอเวนนี่เป็นญาติกับจอห์นเวนนะ
ครับ
อภิรักษ์เวนจอห์นเวนน้องจอห์นเวน
ครับ
แม่ทุเรศจริงๆเอาความดีใส่ตัว และบอกว่าการเป็นเลขาพรรคคนละเรื่องกัน อาจารย์ครับ
ครับ
อาจารย์เป็นโจรฆ่าคนตาย แล้วไปอีกทีไปปล้นทองเขาบอกเฮ้ยคนละเรื่องกันนะผมฆ่าคนตายไอ้นี่มันคนละเรื่องกันเฮ้ยมันก็ชั่วเหมือนกันละมันก็ชั่ว
มันเป็นวิธี มันมีเป็นวิธีคิดที่ประหลาดไหมครับสำหรับวิธีคิดของคนที่ไปเรียนต่างประเทศแล้วก็ใช้กระบวนการการบริหารมาใช้กับ การเมืองของประเทศไทยนะครับ
ผมว่าน่าจะผิดนะครับเพราะคนไปเรียนต่างประเทศเนี่ย ก็จะไม่รู้สภาพอย่างเรา
ครับ
อย่าง อภิสิทธิ์เนี่ยเขาเคยแหละครับขึ้นรถเมล์ไปโรงเรียน เขาเคยแหละครับว่า ไม่มีตังค์
ครับ
เรานี่เห็นมาเยอะแล้วเพื่อนยกหม้อข้าวมาถามไปไหน กูไม่มีตังค์เลยว่ะจำนำบอกแล้วมึงจะเอาอะไรกินบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวขอข้าววัดกินไม่มีคือแม่ไม่ได้ส่งค่าเรียนมา
ครับ ครับ
ขึ้นรถเมล์ขึ้นข้างหน้ากระเป๋าอยู่ข้างหลังพอกระเป๋าข้างหน้ามันลงมาขึ้นข้างหลัง
ครับ
ก็ขึ้นไปขึ้นมาผ่านความอดอยากผ่านอะไรมา เดินถนนสายนี้มาของเขาเดินบนกลีบกุหลาบ
ครับ
ไม่รู้เหนือรู้ใต้เลยก็ดูดิครับ เสียดินแดนคราวนี้เนี่ยเป็นยังไงครับ
นั่นน่ะสิครับ
ก็ยังไม่รู้เหนือรู้ใต้อีกอะ
ครับ
ครับแล้วก็ว่าตัวนั่นตลอดแต่ผมไม่เข้าใจพวกแม่ยกอย่างหนึ่ง มันจะกรีดไปหาบิดามารดามันหรืออย่างไรเห็นอภิสิทธิ์ไม่ได้กรีดกรีดผมเคยถามว่ารู้จักกันนะแม่ยกอภิสิทธิ์โกรธผมไม่หลายคนแล้วนะ
ครับ ครับ
เพราะหาว่าผมบ้าไปอิจฉาว่าเขาหล่อบอกไม่ได้อิจฉาเลยว่าหล่อยอมรับมันหล่อจริงๆแต่ว่าด่าที่ว่าประเทศเนี่ยจะบรรลัยเพราะเขาเนี่ย
ครับ
ถามว่ากรี๊ดทำไมกรี๊ดเพราะหล่อดี บอกดีเว้ยผมจะไปเชิญธงชัยแม็กอินไตมาเป็นนายกจะได้กรี๊ดกันอย่างเดียวเลยโอ้โหนะครับแม่แย่
ครับ
เรายัง ติดกับตรงนี้อยู่และพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยได้ทั้งคุณอภิสิทธิ์ได้ทั้งอภิรักษ์
ครับ ครับ
ได้ทั้งวิทยาแก้วพลาได
กสิทธิ์ภิรมย์ครับ
ได้ทั้งโอ้กสิทธิ์นี่
ครับ
เป็นความผิด ครั้งใหญ่หลวงของตัวผมเองวันนั้นน่าจะปล่อยให้โดนเสื้อแดงตืบตายไปแล้วจะได้หมดเรื่องหมดราวไป
วันประชุมอาเซียนใช่ไหมครับ
ไม่น่าไปช่วยเลยเวรกรรมของเราจริงๆนะเวรกรรมของประเทศไทย
ครับ
และอาจารย์คิดดูว่าอย่างนี้จะไปแข่งอะไร
ครับ
พรรคเพื่อไทยเนี่ย เขาไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ
เขาขึ้นมาเพราะอะไรอะเพราะพรรคประชาธิปัตย์แย่
ครับ
เสมือนว่าอาจารย์เป็นผู้ร้ายฆ่าคนตายโอ้อาจารย์ก็แย่แล้ว
ครับ
ของผมเนี่ยภาพที่ดีมาถึงยังไม่เคยฆ่าคนตายเลยปีเดียวผมฆ่า10 คนผมต้องเลวกว่าอาจารย์แน่นอน เหมือนกันนะครับทักษิณไม่ต้องทำอะไรวันนี้ดี
ครับ
ขึ้นมาโอ้โห ประชาธิปัตย์ช่วยทำให้เขาดีโดยไม่ต้องโฆษณาเลยเพราะบริหารงานอะไรยังไม่เห็นเป็นโลเป็นพาย
ครับท่านมองว่าภาพที่พรรคประชาธิปัตย์ที่จะเป็นอดีตรัฐบาลที่จะถึงเนี่ย ความเลวร้ายมากที่สุดที่ท่านมองว่าสร้างความเลวร้ายกับบ้านเมืองมากเนี่ยท่านมองประเด็นไหน
ทุจริตคอร์รัปชัน
ครับ
ยกตัวอย่างอันแรกเลยเด็กแรกเกิดพอพูดได้รู้เลยไอ้รูดปรื๊ดรูดปรื๊ดจำได้ไหม
ครับ
รูดปรื๊ด ปาเข้าไปกี่แสนล้านฮะ อนุมัติโครงการละ2 นาที
ครับ
เป็นร้อยโครงการเงินเป็นแสนล้าน
ครับ
ขอโทษนะเทวดายังพิจารณาไม่ได้เลย2 นาทีอาจารย์อ่านโครงการรถเมล์ NGV 2 นาทีนี่อย่าว่าแต่คุณอภิสิทธิ์อ่านเลยให้เอาปู่ของปู่ของปู่คุณยังไม่ตายนะสมมติยังไม่ตายมารวมกันและอ่านทั้งโครงการอ่านคนละแผ่นมันรวมกันมันยังไม่ได้เลยเพราะเล่าก็ยังไม่ทันเลย2
ครับ ครับ
นาทีเดี๋ยวเดียวจบแล้วอะ
ครับ
ดูโฆษณาน้ำลูกยอยังไม่ทันจบเลย2 นาทีมันอนุมัติได้ยังไงแสนล้านมันจะบ้าหรือเปล่าเห็นไหมอาจารย์เนี่ยแล้ว เขาตั้งกฎเหล็ก9 ข้อมันกฎเหล็กเชียงกง
ครับ
ปลากระป๋องของอิตาวิทูลเป็นไง นิ่ง
ครับ
ตามด้วยพ่อวิทยา สาธารณสุข
ครับ
หมอเกรียงศักดิ์ต้องมีอันเป็นไปนิ่ง ตามด้วย พ่อกอบโกยเอ้ยขอโทษกอบศักดิ์แบบเรียกผิดไม่ได้กอบโกยขอโทษนะเดี๋ยวไปฟ้องผมกอบศักดิ์
ครับ
หมู่บ้านเข้มแข็ง
ไทยเข้มแข็งครับ
เองแข็งแต่ชาวบ้านเขาแย่
เอาตู้น้ำ200,000 กว่าบาทไปตั้ง
แล้วก็
ต้นทุน20,000
ขอโทษ
ครับ
และเป็น เขาเรียกอะไรพลังแสงอาทิตย์ด้วย
โซลาร์เซลล์ โซลาร์เซลล์ครับ
บอกอยากจะอธิบายให้ฟังพลังแสงอาทิตย์เนี่ยนะครับ ขอโทษทีเขาไว้ตั้งในที่ที่ไม่มีไฟฟ้า
ครับ
ถ้ามีไฟฟ้าเขาไม่ต้องเอาไป อย่าคิดว่า พลังแสงอาทิตย์เนี่ยประหยัดนะครับเพราะอาจารย์ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่
ครับ
อาจารย์
เติมน้ำกลั่นเติมลูกแบตเตอรี่ก็มีอายุใช่ไหมครับ
ถามผมประธานแบตเตอรี่เก่า
ครับ
อายุของแบตเตอรี่เนี่ยเพิ่ง2 ปี
ครับ
ผมชอบเรื่องรถยนต์มาก ทำไมไม่ซื้อไฮบริดล่ะ
ครับ
ทำไมไม่ซื้อไฮบริด
นั่นน่ะสิครับ
ทำไมรู้ไหมอาจารย์ฮะ อายุของแบตเตอรี่เนี่ยมันได้แค่เต็มที่3 ปีอาจารย์ใช้อย่างเต็มเต็มยังไง3 ปีเนี่ยล่วง
ครับ
ไฮบริดเนี่ย อาจารย์ใช้แสนกิโล แสนกิโล10 กิโลลิตร
ครับ
ก็เติมน้ำมัน10,000 ลิตร
ครับ
10,000 ลิตรก็ลิตรละ30 บาท 300,000โอ้โหประหยัดไปไฮบริดนี่มันโอ้ยประหยัดขอโทษ
ประหยัด300,000
lifetime ของแบตเตอรี่เนี่ย
ครับ
3 ปี ขอโทษนะแบตเตอรี่ไฮบริดตอนนี้เปลี่ยนเนี่ยนะครับ 300,000 บาท
ครับ
ลมรับประทานเลยก็เกินน้ำมันเองแล้ว
ครับ
ขอโทษที แล้วผมไปถามคนซื้องงกันเป็นแถวเลยบอกเออจริงเว้ยถ้ากูจะบ้าแล้วซื้อมาทำไม
ครับ
ต้องอีกสัก10 ปีข้างหน้า
ครับ
ที่แบตเตอรี่อายุการใช้งานจะมากขึ้นแล้วอาจารย์จะไปประหยัดแล้วราคาถูกลง นะครับราคาถูกลงอย่างที่ตอนนี้ผมเป็นประธานองค์การแบตเตอรี่เนี่ย ผมวางแผนให้อำเภอทุกอำเภอเลย ในประเทศไทย
ครับ
เลิกใช้มอเตอร์ไซค์ที่ ใช้เครื่องยนต์แบตเตอรี่หมดแล้วชาร์จเอาเราไปจีนไปกับท่านชัยวัฒน์โอ้โหรถไฟฟ้าเต็มเมืองก็ประหยัดลงไปได้ก็คิดไว้เรียบร้อยเลย
ครับ
พอเด้งจาก นั่นจบเลยพอออกจากสตช.เลิกกันมันใช้น้ำมันเหมือนเดิม
ครับ ครับ
จะได้ลดการนำเข้า แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ย ถ้าเผื่อว่าเป็นจักรยานยนต์พอไหวเพราะลูกมันนิดเดียว
ครับ
มันก็ราคาไม่เท่าไหร่ แต่ว่าถ้ารถยนต์เนี่ย แพงครับ
ครับ
ยิ่งรถไฟ เป็นล้านนะครับ ลูกเราเป็นล้านเพราะเบิ่มเลย
เพราะฉะนั้นการที่ไปจัดโครงการแบบนี้เนี่ยมันเป็นโครงการที่ไม่ได้ช่วยประหยัดให้กับประชาชนเลยใช่ไหมครับ
รถถัง เอาเงินไปละลายแม่น้ำเปล่าๆนี่เราไม่นับย้ายต้นไม้เข้าย้ายต้นไม้ออกนะครับนี่เราต้องตามไปเพราะมันติด
ครับ ครับ
โอ้โหปาล์มยะวา
ครับ
มันบอกว่าอุ้ยติดปาล์มยะวาดีพัดความชั่วออก
ครับ
ติดเรียบร้อย เย็นสินแสอีกคนมาบอกไอ้ยาปาล์มยะวาอีพัดความชั่วเข้ารวยอ่ะถอน
ครับ
เงินใคร เงิน ภาษีอากรอาจารย์กับผมอ่ะ
ครับ
มันตั้งเล่นถอนเล่นหวยเอากับมันดิ เป็นบ้านมันจะทำไหม
ครับ
มันยังไม่กล้าทำเลย นี่มันบ้าแล้วเป็นไงปาล์มยะวาขอโทษ ให้โคตรปาล์มยะวาก็เอาไม่อยู่ก็เองบริหารงานอย่างนี้เป็นไงครับ
ครับ
เลือกตั้งเป็นฝ่ายรัฐบาลได้เปรียบตั้งเยอะแยะได้แค่นี้
ครับ
คราวที่แล้วได้น้อยกว่าจะมาเป็นรัฐบาลได้โอ้โหต้องตาคมช.ทำโอ้โหสารพัดกว่าจะมา
ครับ
เลยไปสร้างสถิติให้กับทักษิณ พี่น้องคู่แรกเป็นนายก
ครับ
หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์หม่อมราชวงศ์เสนีนี่คู่สอง ทักษิณ ยิ่งเละเอ้ยขอโทษยิ่งลักษณ์ไม่ใช่ยิ่ง
ครับ